ตัวเต็มโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 224 กับสงครามแห่งการแก้แค้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเต็มของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 224 และเหมือนนะครับจะเป็นการเปิดศึกครั้งใหม่นะครับแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลุ้นสุดๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็ม อยากจะรับชมเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับโตเกียวรีเวนเจอร์อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง และไปรับชมนะครับความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 224 นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นณแหล่งกบดานนะครับของแก๊งโรคุฮาระทันไดโดยในตอนนี้เซานะครับกำลังกระทืบนะครับเหล่าบรรดาลูกกระจอกนะครับที่เป็นคนยิงดาเคนอยู่นะครับเรียกได้ว่านะครับทั้ง 3 คนถูกกระทืบเละเลยนะครับแล้วก็เท้านั้นนะครับก็เลยสอบถามในทันทีไอ้พวกงั่งเอ้ยทำไมแกน่ะถึงไปไกลขนาดนั้น และพวกแกหมายความว่ายังไง พวกแกนั่นเหรอเป็นคนยิงโดนดาเคนแต่ดูเหมือนว่าเซานั้นนะครับที่ตอนแรกเนี่ยกระทืบลูกน้องสเละนะครับน่าจะโกรธนะครับกับการกระทำนะครับที่นอกเหนือคำสั่งของเขาของลูกน้อง แต่เมื่อได้ทราบนะครับว่าดาเคนนั้นนะครับถูกลูกน้องของเขานั้นยิงไปนะครับเซานั้นแสดงสีหน้าและอาการที่เปลี่ยนไป โดยเขานั้นรู้สึกสะใจแบบสุดๆเลย พวกแกน่ะทำได้ดีนี่หว่าและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ทาเคมิจิแล้วก็เซนจูนะครับโดยในตอนนี้ทาเคมิจินั้นนะครับสีหน้าและแววตาของเขานั้นนะครับเหมือนกับคนไม่มีชีวิตไปแล้วนะครับเขาช็อกสุดๆเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดราเคนโดยเซนจูนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยพยายามที่จะเรียกนะครับทาเคมิจิฮานากาคิแต่ทาเคมิจิที่กำลังช็อกอยู่ในตอนนี้นะครับเขานะครับไม่ได้ยินนะครับกับคำเรียกนะครับของเซนจูเลย แต่เขานั้นนะครับรีบมุ่งหน้าไปนะครับเพื่อดูอาการของดาเคนเขาเป็นยังไงบ้างครับ แต่คำตอบที่ได้รับกลับมานะครับจากหน่วยช่วยเหลือนะครับดาเคนนั้นนะครับเป็นอะไรที่ช็อกเขาสุดๆเลย ผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าพวกเรานั้นช่วยเขาไม่ทันแล้วละแต่ถึงแม้นะครับว่าทาเคมิจินั้นนะครับจะได้รับข่าวร้ายสุดช็อกขนาดนั้น แต่ในตอนนี้นะครับเขานั้นอยู่ในอาการที่ช็อกสุดๆเลย เขานั้นนะครับไม่ได้ยินนะครับคำพูดนะครับของหน่วยช่วยเหลือดาเคนเลยแหละครับว่าในตอนนี้ดาเคนนั้นนะครับไม่รอดชีวิตแล้วเซนจูนะครับจึงพยายามนะครับเรียกสตินะครับทาเคมิจิมาอีกครั้งหนึ่งฮานากาคิคุงว่าแต่ว่าพวกเราในตอนนี้เนี่ยจะทำยังไงดี แต่ทาเคมิจิที่สติหลุดในตอนนี้นะครับกลับพูดตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่เย็นชา ฉันขอโทษด้วยนะ ว่าแต่ว่าเธอพูดอะไรของเธอหรอ เล่นเอานะครับเซนจูที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ช็อกนะครับกับคำตอบที่ได้รับนะครับจากทาเคมิจิ แต่ทันใดนั้นเองนะครับทาเคโอมิรองหัวหน้าแก๊งบรามันนะครับได้วิ่งเข้ามาสมทบนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือในทันทีเซนจูเป็นเรื่องจริงเหรอเรื่องที่ดาเคนนั้นถูกยิง แม่งเอ้ยพวกมันเนี่ยกล้ามาแถวนี้ได้ยังไงกันเนี่ยและสีหน้านะครับของทาเคโอมิในตอนนี้นะครับเปลี่ยนไปนะครับสีหน้าของเขานั้นโกรธแค้นแล้วก็สุขุมสุดๆเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องเริ่มในการแก้แค้นไอ้เจ้าพวกโรคุฮาระทันใดแล้วล่ะเซนจูนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นไปนะครับเธอถึงกับตกใจ นายพูดอะไรของนายนะทาเคโอมิซึ่งทาเคโอมิในตอนนี้นะครับจึงรีบสั่งการลูกน้องในทันทีเบนเคนายรีบจัดการซะนายรีบไปรวมพวกของเราแก๊งบามันกลางกันให้หมดเซนจูที่อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับจึงรีบเตือนสตินะครับทาเคโอมิในทันทีนายจะบ้าหรือไงกันเนี่ยพวกเราเนี่ยทำแบบนั้นในวันนี้ไม่ได้หรอกแต่ทาเคโอมินะครับรีบสวนกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่โกรธเลยนะครับแล้วเขาก็ตอบกลับไปในตัวของเซนจูในทันทีหมายความว่ายังไงและเราเนี่ยจะลงมือกับพวกมันในตอนไหนกันล่ะเซนจูนะครับจึงรีบเถียงกลับไปฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องไม่ใช่วันนี้ทาเคโอมินะครับเมื่อได้ยินคำสั่งเซนจูแบบนั้นนะครับเขานั้นนะครับจึงโมโหกลับในทันทีอะไรกันนะเธอว่ายังไงกันเนี่ยเธอจะให้พวกเรานั้นนั่งรออยู่เฉยๆอย่างนั้นหรือไงดาเคนเขาเพิ่งถูกฆ่าไปเมื่อตะกี้นี้นะฟังฉันให้ดีนะเซนจูในตอนนี้เนี่ยพวกเรานั้นเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งอีกต่อไปแล้วเธอฟังคำพูดของฉันให้ดีต่อไปนี้มันก็คือการนองเลือดเซนจูนะครับจึงเถียงกลับในทันทีแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะและทันใดนั่นเองนั้นนะครับอยู่ดีๆนะครับก็มีแก๊งหลายคนเลยนะครับปรากฏตัวขึ้นซึ่งจะเป็นแก๊งโรคุฮาระทันไดขี่มอไซค์กันมาเต็มเลยนะครับและคนที่ปรากฏตัวขึ้นนั้นนะครับก็คือเจ้าเสาโอ้โหโหดูเหมือนว่าเนี่ยที่นี่เนี่ยจะดูมีชีวิตชีวามากเลยนะพวกฉันเนี่ยมาทันเวลาพอดีใช่หรือเปล่าเนี่ยพวกเรามาที่นี่เนี่ยเพื่อจะสวดศพไอ้เจ้าดราเคนเนี่ยมันทันใช่หรือเปล่าเอาล่ะพวกลูกน้องของฉันพวกแกเริ่มกันเลยเตรียมอาวุธกันให้พร้อมเพื่อจัดการพวกมันทาเคโอมิไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับจึงสั่งให้ลูกน้องบรามันของตนเองเตรียมพร้อมนะครับที่จะต่อสู้นะครับกับแก๊งโรคุฮาระทันใดด้วยแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงนะครับที่พวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเอ่ยนะครับหรือว่านะครับเหล่าแก๊งต่างๆคุ้นเคยกันดีนะครับปรากฏตัวขึ้นโดยเป็นไมกี้นะครับที่ขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของตนเองมานะครับและสีหน้าแววตาของเขาในตอนนี้นะครับนิ่งและสงบสุดๆเลยดูเหมือนว่านะครับเขาจะมาเพื่อการแก้แค้นด้วยเช่นกันส่วนทาเคมิจินั้นนะครับเขาหันไปเจอนะครับทางด้านของไมกี้นะครับได้แต่ช็อกแล้วก็อุทานมาไมกี้คุงและก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 224 แล้วก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะเปิดช่วงใหม่มาจริงๆไม่ใช่ช่วงใหม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วในวันพีชผมก็ทำนะโดยจะเป็นอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับที่ผมนั้นจะมาอ่านความคิดเห็นนะครับของคนที่รับชมช่องผมนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์คือในช่วงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีนะครับตัวเต็มนะครับหรือว่าคลิปเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นี่แหละเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์จะมาอ่านความคิดเห็นนะครับว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีการพูดคุยหรือว่านะครับคอมเมนต์อะไรในช่องเราบ้างหรือว่าจะเป็นการตอบคำถามก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่แล้วแต่อาทิตย์ละกันจะมีคนนั้นตั้งคำถามหรือมีการพูดคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่าโอเควันนี้นะครับก็ random มาแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับหวังว่าอาทิตย์หน้าจะเยอะกว่านี้เนื่องจากว่าก็คงจะมีคนคอมเมนต์มามากกว่านี้นะครับถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีความคิดเห็นไหนนะครับที่มันน่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณแม็กกี้นะครับตัดบทตัวละครหลักแบบง่ายดายไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลย งงมากๆกับการที่ให้ดราเคนตายแบบนี้ไม่จริงไม่อยากให้ตายเลยเพราะเป็นตัวละครสำคัญมากๆถ้าตายก็ขอให้ตายอย่างสงบนะดราเคนนายเก่งมากๆแล้วพึ่งพาได้ยามคับขันเอ็นมะมารอรับนายแล้วนะขอให้นายโชคดีซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นความเห็นที่ดีเลยนะครับเหมือนเป็นการไว้อาลัยให้กับตัวละครตัวนี้เพราะผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงนะครับการตายเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยการตายของตัวละครตัวไหนนะครับที่มันเศร้าที่สุดแล้วนะครับและดูแบบมี impact ต่อเรื่องมากที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับการตายของดราเคนนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะโอเคเข้าใจเนาะกับเหตุผลนะครับที่เขาเขียนมานะครับผมว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียละกันแล้วแต่นะครับแต่ละคนชื่นชอบมาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณบีบีอ่านตัวเต็มและแบบฆ่าตัวละครหลักอีกตัวแววแต่อีกมุมนึงก็เข้าใจได้แหละเพราะยังไงบทของดาเคนใน route ก่อนหน้านี้ก็ตายอยู่หลาย route เหมือนกันไม่แน่ว่าเป็นบทที่เขียนมาให้ตายในท้ายที่สุดอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ที่สงสารก็คือไมกี้นี่แหละคนรอบตัวที่สำคัญอย่างครอบครัวเพื่อนก่อตั้งแก๊งแทบจะล้มหายตายจากไปทีละคนคนเขียนคือทรมานความรู้สึกไมกี้มากก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แหละครับว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียและการข้อดีของเรื่องเลยเนี่ยมันทำให้นะครับการตายของดาเคนนั้นเป็นที่จดจำส่วนเรื่องประเด็นนะครับก็เสียก็คือพวกเราก็ต้องเศร้านะครับกับการตายตัวละครตัวนี้ก็หวังว่านะครับจะไม่เกิดสงครามนะครับการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนเนาะระหว่างไมกี้นะครับกับทาเคมิจิแต่ก็ต้องรอดูอีกทีแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับคุณ FC Ohana นะครับคนเขียนเป็นอาจารย์ฮาจิเมะอิซายามะหรือเปล่านะครับปลอมตัวมาหรือเปล่าทำไมเขียนได้เศร้าขนาดนี้เผื่อใครไม่รู้จักนะครับอาจารย์ฮาจิเมะคือใครนะครับก็คืออาจารย์ผู้ที่เขียนการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะครับไอการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เนี่ยก็ตายเยอะเหมือนกันนะก็เรียกได้ว่า dark พอกันเลยนะครับแต่ผมก็รู้สึกนะว่าไม่อยากให้ตัวละครแบบนี้ต้องตายนะครับเข้าใจได้เนาะเป็นการแซวที่ถือว่าดีเลยล่ะแซวนะครับแหมเป็นอาจารย์ฮาจิเมะปลอมตัวมาหรือเปล่าแล้วก็มาที่คำถามต่อไปนะครับของคุณสมาร์ทด็อกมีใครรู้ไหมว่าในอนิเมะทาเคมิจิถูกยิงตายแล้วทำไมมังงะยังไปอยู่ต่อได้ผมงงเพราะว่าเห็นพระเอกตายแล้วเนื้อเรื่องในมังงะมาไปไกลกว่าอนิเมะอีกก็ spoil เลยแล้วกันนะครับก็คือทาเคมิจินั้นได้รับการช่วยเหลือนะครับจากคาสึโทระนะครับก็เลยสามารถรอดชีวิตได้นะครับที่เหลือก็ไปดูกันเองแล้วกันเรียกได้ว่าก็สามารถรอดมาได้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ในมังงะแล้วก็มาที่ความคิดสุดท้ายนะครับของคุณเนติวุฒิบอกตรงๆบทพระเอกดูมากแต่ชอบไมกี้สุดๆ ก็จริงๆมันเป็นการปูบทบาทแล้วกันนะครับว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะไม่เก่งนะครับเป็นคนห่วยแตกมาก่อนนี่แหละแต่พยายามนะครับจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยจิตใจอันแน่วแน่นะครับมันก็เป็นกิมมิคเป็นสไตล์ที่ดีแล้วกันนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบในตัวของพระเอกก็เหมือนเป็นการปูบทบาทเนาะมันก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นนะครับตัวเต็มของมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 224 นะครับแล้วก็ความคิดเห็นของคนในช่องนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะอาทิตย์หน้านะครับได้มาพูดคุยกันอีกหรือมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ